ผัดกะเพรา หมูกรอบคลุกข้าวค่ะพี่น้อง ผัดกะเพราหมูกรอบคลุกข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ กินแต่ป่นแต่แจ่วก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะก็มาผัดกะเพราคลุกข้าวนะคะเพื่อนๆผัดกะเพราหมูกรอบคลุกข้าวค่ะพี่น้องมื้อนี้ รสชาติแซ่บพี่น้องกลมกล่อมนะคะ และแถมไข่ดาวเนี่ยค่ะ แถมไข่ดาวด้วยนะจ๊ะ ผัดกะเพรา เดี๋ยวเรากะเพราให้มันเข้าที่เข้าทางพี่น้องให้มันได้รสชาตินะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบคลุกข้าวเฮ็ดลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้ออาหารจานด่วนค่ะ รสชาติแซ่บพี่น้อง ลูกหลานมักแต่อาหารแบบนี้ ผัดกะเพราคลุกข้าวค่ะ แต่แยกใช้หมูกรอบนะคะไม่ได้เอาหมูสดค่ะ อยากกินหมูกรอบก็ทำตู้ใส่ทำตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง แล้วเราก็มาทำอาหารจานด่วนนะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้อง ผัดกะเพราค่ะ คลุกข้าว กะเพราหมูกรอบคลุกข้าวเพิ่นว่าตะกี้โอ้ยเป็นเด็กน้อยพี่น้องเจ้แม่นแซ่บเด้อตะกี้ ไปซื้อเขาเนี่ยในหลายมันได้ก็ว่าแต่ได้น้อยย่านบ่อิ่มตะกี้พี่น้อง ตอนนี้สวแล้วลองมากินมันจะอร่อยเหมือนเราเป็นเด็กไหมคะ ลองดูเนาะพี่น้องเนาะเมืองซี่เมืองหวาน รสชาติใส่ได้พี่น้องโอเคเลย รสชาติโอเคมากเลยค่ะ ข้าวหมูกรอบคลุกข้าวนี่รสชาติกลมกล่อมค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็ใส่กะเพราลงไปนะคะนี่กะเพราค่ะเพื่อนๆโรยด้วยกะเพราค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ ลองทำนะคะใครว่างลองทำค่ะ ลอง มาดัดแปลงทำค่ะอร่อยค่ะ อร่อยมาก มันจะหอมผัดกะเพราพี่น้อง อาหารจานเดียวนะคะ แซ่บค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะ หอมกะเพราพี่น้อง ข้าวก็หอมทั้งผัดกะเพราทั้งซีอิ๊วนะคะ อร่อยค่ะ ใครไม่เคยทำก็ลองทำนะคะ กะเพราหมูกรอบคลุกข้าวค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใครว่างก็ลองทำ ใครไม่ว่างก็ซื้อนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานนะคะเพื่อนๆ ตักใส่จานค่ะ อาหารจานเดียวนะคะ เสร็จค่ะเพื่อนๆ ไม่ยาก ง่ายๆ ค่ะ ทำง่ายๆ ค่ะเพื่อนๆ รสชาติกลมกล่อม แล้วเราก็ใส่ไข่ไปหนึ่งใบนะคะเพื่อนๆ น่ากินบ่ค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ใครยังไม่ได้กินก็มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มา มากินด้วยกันค่ะ กะเพราหมูกรอบคลุกข้าวนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ เพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ได้กินมา มา ทำเสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ